ไปแจ้งความแล้วเช้าเนี่ยเก้าโมงอ่ะโทรไปที่ศาลแล้วบอก
ตอนนี้จะอยู่
แล้วมันแม่บุกคือเมื่อวาน
รายงานผู้ใหญ่อยู่ทำผมไม่รับใครคนเครื่องผมพังเครื่องนะรู้ป่ะ
โอ้ยนุเหม็นมาก
นี่รู้ป่ะ
ว่าถ้าปีปิดโรงงานน่ะแล้วคนโรงงานน่ะก็จะไปทำอะไรกินแล้วปีเป็นห่วงแต่โรงงานปีไม่เป็นว่าถ้าเกิดปีปิดโรงงานปั๊บเนี่ยแล้วถ้าเกิดคนโรงงานน่ะ
เลยไปข้างล่าง เนี่ยเดินมาทางนี้ก่อนนะ เนี่ยน้ำมันได้บอกใครเข้าเป็นสีนี่หมดแล้ว ดูดมันก็แห้ง
แต่ในศาลน่ะมีหมดตรง
คาดว่ามันซึมมาใช่ไหมพี่
เรามา
เนี่ยใต้คานน่ะมันมีรูเบลเลอร์เบล่าเลยใต้คานลำแพงเขาน่ะมันเป็นคานลอยหมดเลยเขาดูดแห้งเลยอ่ะเขาดูดไปหลายรอบแล้ว
หนาแรงหนาแรงน้ำเขามานี่ เห็นป่ะลูกลูกอาสีลูกอาสีไปไปขีดไว้นั่นน่ะ
เอาสายลงมาแล้วเขาก็ดูดให้
อืมอืม
แล้วเวลา
อะไรอ่ะไม่รู้ว่าหนาแรงนี่
หน้าแล้งก็ท่วมอยู่
น้ำ
ครับครับ
อย่างเงี้ย ไม่ใช่หน้าฝนนะหน้าแล้งเขาก็ท่วม
อาจจะลงจะลงนะเราจะไปถ้าถ้า
คุณอะไร
กาญจนะบรรจง
ถ้าสนามผลธรรมดามันจะใสเนี่ย
ไปดูไปดูที่ที่ที่ท่านอุบลว่าลำรางสาธารณะ
เดี๋ยวที่ยางเล็กอ่ะ ไม่มีไม่มีน้ำที่แล้วแล้วเนี่ยเขาก็เดือดร้อนอีกคนนึงนะคะเนี่ย
บ้านน้ำที่ก็
ครับพี่สวัสดีครับ
ต่อจากหนูไปน้ำก็
ต่อไปจากนู่น
อ๋อแต่ถ้าเป็นน้ำฝนจะใสใช่ไหมเนี่ยนะสงสัยเอาได้นะ
ท่วมหมด เขาก็ท่วมเหมือนกัน
อยากดูโกดัง แล้วมันมีรู
แต่ความหมายของที่พูด
คือแปลว่าอะไรครับ
อ๋อเหรอ น้ำถึงไหน
กับใคร
ก็ศาลมีคำสั่งได้แต่งตั้งนายกิตติพงศ์ โรงพยาบาล นพรัตน์ราชธานีที่กรุงเทพให้เป็นผู้เชี่ยวชาญของศาลเพื่อตรวจร่างกายผู้ได้รับผลกระทบ
ครับ
แล้วคราวนี้พอผลผลจากการตรวจอะหมอบอกว่าแพ้จากสัมผัสจากสารกัดกร่อน
ครับ
อืมซึ่งโรงงานเองอะก็รู้อยู่ใจเพราะวันนั้นที่ไปอะมีเจ้าหน้าที่ของศาลไปคนหนึ่งแล้วก็อบตไปสองคนแล้วก็ทางโรงงานไปคนแล้วก็ผู้ได้รับผลกระทบและทางนายแพทย์กิติพงศ์เนี่ยท่านก็มา สรุปตรงนั้นเลยว่า ผลที่สรุปอะก็คือว่าตัวร่างกายอะแพ้จากสารกัดกร่อนตัวนี้
ครับพอได้รู้อ่าได้มาจากศาลแล้วท่านจะมาไงต่อครับ
ก็จะทำไงต่อก็คือเราก็ได้ได้ได้คือเราก็เสนอไปว่าคุยกับทางอุตสาหกรรมว่าเราได้รับผลกระทบอย่างนี้นะและอุตสาหกรรมก็ได้พาเราไปออกรายการไทย ที บี เอส
ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็คือเหมือนอย่างก็ว่าทางหน่วยงานของรัฐให้ความช่วยเหลือดูแลโรงงานอย่างเดียวไม่ได้ให้ความช่วยเหลือดูแลชาวบ้านเลย
ปรับปรุงแก้ไขวันนี้ตรวจติดตามผลครบกำหนดนะฮะ
วันนั้นก็ลูกฉันอยู่นี่อีก
ก็คือเราสั่งให้เป็นไปตามหลักวิชาการระบบมลพิษทางอากาศเนื่องจากว่า
ตังค์มันไม่ได้ตังค์
พี่จู๊ดเนี่ยแกได้รับ
ไปไหนด้วยเขากว่า
กลิ่นเหม็น เป็นเรื่องของกลิ่นนะฮะ
ไม่ส่งแล้ว
ครับ
แต่ทางฝั่งนู้นเป็นเรื่องของน้ำแล้วคราวนี้ผมสั่งไปตั้งแต่วันที่สิบหกเดือนที่แล้วให้เวลาหนึ่งเดือนให้เสร็จเนี่ยตอนนี้เริ่มเอาปล่องขึ้นเรียบร้อยแล้วสูงสามสิบเมตรก็คือตามที่เขาดีไซน์และออกแบบไว้
จะไปแล้วเหรอ เดี๋ยวรอด้วยนะอย่าเพิ่งกลับนะ รับน้องด้วย
ครับ
และขณะเดียวกันปั๊บเนี่ยเราก็ต้องขอความร่วมมือ ทางวิทยาศาสตร์ก็คือกรมโรงงานเนี่ย ไอศูนย์วิเคราะห์มลพิษ ทางอากาศทางภาคตะวันออกที่ชลบุรีเนี่ยมาเก็บวิเคราะห์อากาศไปเมื่อตอนสิบโมงกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าผลตัวนั้นออกมามีค่าเกินตามประกาศของกฎหมายนะ
ครับ ครับ ครับ
ตามประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยผมสั่งปิดทันทีนะครับ
ครับ
กี่วันนะครับ
แล้วถ้า
ท่านจะทราบผลกี่วัน
มาน่าน่าน่าจะไม่เกินเจ็ดวัน
ครับ
นะก็พยายามจะเร่งให้เร็วที่สุดเนื่องจากท่านอธิบดีก็สั่งการมาแล้วในส่วนของน้ำเสีย
ในส่วนนะ ครับในส่วนของน้ำเสียครับ
หมอหมอก็ใช้หมอก็ใช้
น้ำเสียตอนเนี้ย เขาไม่ได้ระบายออกนอกโรงงานนะฮะ
เราไป
มันก็จะเป็นน้ำผ่าน
แล้วก็ใช้เราไปแจ้งความเลยหมอเขาบอกว่าผลกระทบเขารู้เลยมันเกิดจากอะไรเนี่ย
จากข้างบนเนี่ยไหลลงไปข้างล่างซึ่งซึ่งซึ่งอ่ะเมื่อกี้เราผมบอกว่าเอ้ยคุณปิดตรงนี้ได้ไหมถ้าคุณปิดปั๊บเนี่ยลุงอีกคนก็บอกว่าปิดไม่ได้มันเป็นทางทางน้ำสาธารณะถ้าปิดปั๊บถ้าไปท่วมตรงไหนทางโรงงานต้องรับผิดชอบเราก็เลยมองเอ้ยอย่างนี้มันก็
ก็ให้ไปแจ้งไว้ไง
อ่าต้องต้องต้องปล่อยให้มันอย่างนี้ไปแต่ก็จะหาทางวิธีการประชุมกับอบตว่า
เขาว่าให้ฉันไปแจ้งไอเห็นแต่ฉัน ฉันเหม็น ฉันไอ้นี่ไงหัวเดี่ยวหัวแรง
สามารถจะทำวิธีการอื่นได้ไหมแต่วันนั้นทางท่านดีตรวจสอบท่านจะให้
แต่เราก็เราก็เขียนไว้อะเนาะให้เขาเขียนไว้
แล้ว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 เมื่อคืนอ่ะเมื่อคืนก็เหม็นเมื่อคืนก็เหม็นที่น่ะเราตาบอกมันไม่ขอมา
อ่าทำเป็นร่องเปิดตัววีนะแบบแบบ แบบราง แบบคลองชลประทาน
ครับ ครับ
ไปจน
เออ
สุดปลายทางเพื่อให้ดูว่าให้ชาวบ้านเนี่ยดูว่า ทางโรงงานเนี่ยไม่ได้เอาน้ำจากบ่อน้ำเสีย เข้าไปไดรูทเพื่อปล่อยออก
ครับ
ส่วนน้ำเสีย
นอกโรงงาน
ครับ
เขาเขาปล่อยน้ำเสียเขาไปเขาก็ไม่ได้ดูนะ
ในส่วนของบ่อน้ำเสียข้าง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 เนี่ยซึ่งเกิดจากการใช้น้ำของบ้านพักคนงานเนี่ยมันเหม็นมากเมื่อกี้นี้ผมสั่งให้ถมแล้ว
ครับ
ฮะ
ครับสั่งให้ถมให้ให้ให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุด
เออแล้วเราทาง
ครับถ้าศาลก็
นะครับ
สาธารณะมาจากไหนถาม
สั่งตัดสินมาแล้วสั่งปิดโรงงานหรือเปล่าครับผม
ไหนใครบอก
ถ้ามีคำสั่งมา
อ่าศาล
ใครบอก
ผมไม่ทราบว่าศาลท่านจะวินิจฉัย
เขาว่าเราล้าง
วินิจฉัยว่าอย่างไร
ครับ
ทางสาธารณะตรงไหน
ผมก็รอคำสั่งศาลเป็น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 ส่วนประกอบว่า
ไม่รู้ไม่ได้ยินที่เขาพูดอะ
ศาลสั่งมายังไงปั๊บเนี่ยผมน้อมรับคำที่ศาลสั่งทุกประการนะครับแล้วก็จะดำเนินการตามกฎหมายครับผม ขอบคุณมากครับ